ใครจะเชื่อ ว่าคำพูดเพียงประโยคเดียวจากเด็กหญิงตัวเล็ก จะเปลี่ยนชีวิตของมหาเศรษฐีทั้งชีวิต ในค่ำคืนที่แสนธรรมดา ท่ามกลางแสงไฟของภัตตาคารหรู เด็กคนหนึ่งกลับพูดบางอย่าง ที่ทำให้ทั้งร้านต้องหยุดนิ่ง เธอมองหน้าพนักงานเสิร์ฟสาว เสียงเบาเศร้าตาแดงน้ำตาคลอทำไมต้องเป็นฉัน
ก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงใสซื่อว่า
ฉันพยายามมากแค่ไหนเขาก็ไม่เคยเห็นค่าเลย
หนูอยากให้เธอเป็นแม่ของหนู
ฉันจำได้ทุกคำที่เขาพูดทุกรอยยิ้มคนนั้นยืนจับมือกัน
ประโยคนั้นไม่เพียงทำให้ผู้หญิงทุกครั้งที่นิ่ง
แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันหายไปชายผู้มั่งคั่งที่สุดในกรุงเทพ
แต่มันยังปลุกความลับไปหมดแล้ว
พยายามซ่อนมาตลอดหลายปีให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ภัตตาคารหรูใจกลางกรุงเทพ แสงไฟสีทองสะท้อนจากโคมระย้าด้านบน เสียงจานกระทบกันเบาๆแทรกอยู่ในความสงบ ลอเรนชายหนุ่มผู้มั่งคั่งที่สุดคนหนึ่งของเมือง นั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะมุมห้อง สูทสีดำของเขาตัดกับผ้าปูโต๊ะสีขาวราวกับภาพในนิตยสาร ตรงข้ามคือเด็กหญิงตัวเล็กชื่อมะลิ เธอสวมชุดกระโปรงสีขาวสะอาด ตากลมใสเหมือนหยดน้ำ ยิ้มอย่างไร้เดียงสาในแสงอุ่นของร้าน พนักงานเสิร์ฟสาวเดินเข้ามาช้าๆ เธอชื่อนิรา ใบหน้าสงบเสียงพูดสุภาพ แต่แววตาแฝงความเหน็ดเหนื่อยจากวันยาวนาน นิราวางเมนูลงตรงหน้า ขอต้อนรับค่ะคุณลูกค้าจะรับอะไรดีคะ เสียงเธออ่อนโยนจนคนทั้งโต๊ะนิ่งเงียบ มะลิจ้องหน้าเธออย่างพิจารณา เหมือนกำลังมองเห็นบางอย่างที่คนอื่นไม่เห็น รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าเด็กหญิง จากนั้นมะลิลงจากเก้าอี้ ก้าวเท้าเล็กๆวิ่งไปหานิรา ก่อนจะโอบกอดขาเธอแน่น เสียงพูดของเด็กหญิงดังขึ้นชัดเจนกลางร้าน หนูอยากให้เธอเป็นคุณแม่ของหนู มือของนิราสั่น จานที่ถืออยู่เกือบหล่น ดวงตาของเธอเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยิน ลอเรนลุกขึ้นช้าๆ ผู้จัดการร้านและลูกค้าทุกคนหันมามอง แต่เขาไม่ได้โกรธ มีเพียงความตกใจปนบางอย่างในแววตา เขามองนิรา หญิงสาวที่ยืนตัวแข็งเหมือนรูปปั้น แล้วหันไปมองลูกสาวที่ยังกอดแน่นไม่ยอมปล่อย บรรยากาศทั้งร้านเหมือนหยุดนิ่ง เสียงดนตรีเบาๆจากเปียโนด้านหลังค่อยๆจางลง กลิ่นไวน์หอมลอยคละคลุ้งในอากาศ นิราก้มลง มองใบหน้าเล็กๆที่ซุกอยู่ตรงอกของเธอ ความอบอุ่นแผ่วเบาไหลเข้ามาในใจโดยไม่ทันตั้งตัว ลอเรนสูดหายใจลึก เขาไม่เข้าใจว่าทำไมคำพูดของเด็กน้อยถึงทำให้รู้สึกแบบนี้ บางอย่างในแววตาของนิรา เหมือนเรียกความทรงจำเก่าที่เขาพยายามลืม เงียบงันนั้นเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นแรงสั่นสะเทือนในใจทุกคน และในวินาทีนั้นเอง บางสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงลมหายใจของนิราสั่นเบาๆ เธอยืนนิ่งราวกับไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างไรต่อ มืออุ่นเล็กของมะลิยังคงกอดแน่น เด็กหญิงซบลงที่เอวของเธออย่างไว้ใจ ลูกค้าหลายคนเริ่มหันมอง เสียงกระซิบกระซาบดังทั่วร้าน แต่สำหรับนิราทุกอย่างเหมือนเงียบลง เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอก้มหน้ามองเด็กหญิง เห็นความไร้เดียงสาในแววตา และในวินาทีนั้นเธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างในใจละลาย ลอเรนก้าวเข้ามาใกล้ สายตาคมของเขายังคงนิ่ง แต่ภายใต้แววตานั้นคือความสับสน ทั้งไม่เข้าใจทั้งไม่กล้าแสดงออก มะลิ เสียงของเขาแผ่วลง ลูกพูดอะไรนะ เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น ดวงตากลมใสจ้องพ่อของเธออย่างซื่อ หนูอยากให้เธอเป็นแม่ของหนูค่ะ คำพูดนั้นซ้ำอีกครั้ง และคราวนี้ชัดเจนกว่าครั้งแรก ทุกโต๊ะในร้านเงียบสนิท แม้แต่เสียงแก้วกระทบกันยังหยุดไปชั่วขณะ นิรารีบก้มตัว น้ำเสียงสั่นแต่พยายามสงบ หนูมะลิอย่าพูดแบบนั้นสิคะพี่เป็นแค่พนักงานเสิร์ฟนะ แต่เด็กหญิงส่ายหน้าแรง หนูชอบพี่หนูอยากให้พี่อยู่กับเรา ลอเรนยืนนิ่ง ในหัวเขามีเพียงคำถามนับพัน ทำไมลูกถึงพูดแบบนั้น ทำไมถึงดูเหมือนรู้จักผู้หญิงคนนี้มานาน เขาหันไปมองนิราอีกครั้ง และในแสงไฟสีทองนั้น เขาสังเกตเห็นบางอย่างในใบหน้าของเธอ ความอ่อนโยนที่คล้ายกับคนคนหนึ่งในอดีต กลิ่นน้ำหอมของเธออ่อนๆ ผสมกับกลิ่นไวน์แดงที่ลอยอยู่รอบโต๊ะ ทำให้เขายืนชะงัก เหมือนหัวใจถูกดึงกลับไปในวันเก่า วันนั้น ก่อนภรรยาของเขาจะจากไปอย่างไม่มีคำลา เสียงหัวเราะของเด็กหญิง กลายเป็นเสียงเดียวที่ดังในหัวของนิรา เธอหลับตาแน่นสูดลมหายใจ พยายามไม่ให้ความรู้สึกบางอย่างแสดงออกมา พนักงานในร้านเริ่มเดินเข้ามาใกล้ แต่ลอเรนยกมือขึ้น ไม่เป็นไร เขากล่าวเสียงเรียบ นิรามองหน้าเขา แววตานั้นนิ่งแต่ลึก เหมือนมีบางอย่างที่อยากพูด แต่เลือกจะกลืนกลับเข้าไป เธอค่อยๆคุกเข่าลง ระดับสายตาอยู่พอดีกับมะลิ หนูมะลิ พี่ดีใจที่หนูชอบพี่นะแต่พี่ไม่ใช่แม่ของหนู เด็กหญิงนิ่ง ใบหน้าค่อยๆเศร้าลง เธอหันไปมองพ่ออย่างสับสน แต่พ่อเหงาใช่ไหม แม่ไม่อยู่แล้ว หนูอยากให้พ่อยิ้มอีก คำพูดนั้นทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่งอีกครั้ง แม้แต่ลอเรนยังต้องหายใจช้าลง เขามองลูกสาวอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง นิรามองสองพ่อลูกตรงหน้า หัวใจของเธอเริ่มสั่นอีกครั้ง เธอจำได้ดีความรู้สึกนี้คืออะไร มันคือความอบอุ่นที่เธอไม่ได้สัมผัสมานาน แต่ความกลัวก็ยังคงอยู่ เธอไม่กล้าเข้าใกล้โลกของเขา โลกที่เต็มไปด้วยอำนาจและชื่อเสียง ในขณะที่เธอเป็นเพียงหญิงธรรมดา ที่แค่พยายามหาเงินส่งแม่รักษาตัวอยู่บ้าน ขอโทษนะคะ เสียงของนิราเบาแทบไม่ได้ยิน หนูคงคิดถึงแม่มากสินะ มะลิพยักหน้า เธอกลืนก้อนสะอื้นลงคอ นิราก้มลงลูบผมเด็กหญิงเบาๆ สัมผัสนั้นอ่อนโยนจนมะลิหลับตาเหมือนรู้สึกปลอดภัย ลอเรนมองภาพนั้น รู้สึกเหมือนบางอย่างในใจเริ่มคลาย ภาพที่เห็นตรงหน้า หญิงสาวคนหนึ่งที่เขาแทบไม่รู้จัก กลับทำให้บรรยากาศรอบตัวอบอุ่นขึ้น แต่ในเวลาเดียวกัน ก็มีบางอย่างในใจเขาเตือน ว่าเรื่องนี้อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นิราลุกขึ้น พยายามจะขอโทษอีกครั้ง แต่สายตาของลอเรนหยุดเธอไว้ คุณชื่ออะไรนะ เขาถาม นิราค่ะ เธอตอบเบาๆ เขาพยักหน้า ผมรู้สึกว่าเราเคยเจอกันมาก่อน นิราสะดุ้ง มือเธอกอดถาดแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว แต่ก่อนจะพูดอะไรเสียงหัวหน้าพนักงานก็ดังขึ้น คุณนิราโต๊ะหกเรียกค่ะ เธอรีบขอตัวเดินจากไปอย่างสุภาพ แต่ก้าวเดินของเธอไม่มั่นคงเหมือนตอนเข้ามา ลอเรนนั่งลงช้าๆ มองตามเธอไปจนลับตา หัวใจเขาเต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล และภาพในอดีตกลับมาอีกครั้ง หญิงสาวในวันฝนตกเมื่อห้าปีก่อน ยืนถือร่มสีฟ้ายื่นให้เขาตรงสี่แยกไฟแดง รอยยิ้มอ่อนโยนแบบเดียวกัน เสียงพูดคล้ายกัน และตอนนั้น เขาไม่เคยรู้ชื่อของเธอ เขาหลับตา ลมหายใจหนักขึ้น มือกำแก้วไวน์แน่นจนสั่น ในมุมห้องนิรากำลังยืนพิงกำแพง หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอรู้สึกว่าคนคนนั้นจำเธอได้ และความลับที่เธอเก็บไว้มานาน อาจไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เธอหลบเข้าไปในห้องครัว พยายามสูดลมหายใจลึก กลิ่นอาหารผสมกลิ่นน้ำมันร้อน แต่มันไม่ช่วยให้ใจสงบเลย มือของเธอสั่น ภาพมะลิยังก้องอยู่ในหัว คำพูดอยากให้เธอเป็นแม่ของหนู ยังวงเวียนในใจไม่หยุด เพราะเด็กคนนั้นหน้าคล้ายใครบางคนเหลือเกิน นิราหลับตาแน่น น้ำตาเม็ดเล็กไหลออกมาโดยไม่ตั้งใจ เธอรู้ดีว่าโชคชะตากำลังเล่นตลกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันอาจพาเธอกลับไปเผชิญกับอดีต ที่เธอไม่เคยอยากเจออีกเลย ข้างนอกลอเรนยังคงนั่งนิ่ง มะลิกอดตุ๊กตาแน่น เธอเงียบไปแต่ยังมองไปทางครัว เหมือนรอให้นิรากลับมา เขามองลูกสาวแล้วถอนหายใจ แววตาเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ และในขณะเดียวกัน พนักงานชายคนหนึ่งเดินมาหยุดข้างโต๊ะ เขากระซิบเบาๆ คุณลอเรนครับ มีคนฝากซองจดหมายไว้ที่เคาน์เตอร์บอกว่าให้คุณโดยเฉพาะ ลอเรนรับมา ซองสีครีมไม่มีชื่อผู้ส่ง เพียงลายมือเรียบง่ายว่าสำหรับคุณและลูกสาว เขามองซองนั้นครู่หนึ่ง หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างประหลาด กล่องความทรงจำที่ปิดมานาน เหมือนกำลังถูกเปิดออกอีกครั้ง และในครัวนิราก็กำลังทำสิ่งเดียวกัน เธอเปิดกระเป๋าเล็กๆที่พกติดตัว หยิบรูปถ่ายเก่าใบหนึ่งออกมา ภาพในนั้นคือชายในชุดสูทดำ อุ้มเด็กทารกไว้ในอ้อมแขน ใบหน้าของชายคนนั้น คือคนเดียวกับที่นั่งอยู่ในห้องอาหารตอนนี้ นิรามองภาพถ่ายในมืออย่างเงียบงัน ปลายนิ้วเธอสั่นเล็กน้อย กระดาษเริ่มเก่าซีดจางแต่ใบหน้าบนรูปยังชัดเจน ชายในรูปคือเขาปลเรนชัยพรหม ชายที่ตอนนี้นั่งอยู่ในร้านเดียวกัน ห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว เธอสูดลมหายใจลึก เสียงหัวใจดังอยู่ในหูเหมือนเสียงกลอง เธอคิดถึงคืนฝนตกวันนั้นอีกครั้ง คืนที่เธอยังเป็นเพียงนักศึกษาฝึกงาน เธอลืมร่มไว้ที่ป้ายรถเมล์ และเขาชายแปลกหน้าที่ดูเหมือนหลงทางในสายฝน ได้ส่งร่มคันนั้นให้พร้อมรอยยิ้มที่เธอไม่เคยลืม จากวันนั้นเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้เธอ แม้ไม่เคยคิดว่าจะได้พบอีก แต่โชคชะตากลับพาเขามาอยู่ตรงหน้า พร้อมเด็กหญิงตัวเล็กที่มีดวงตาเหมือนเธอในกระจกทุกเช้า เสียงเรียกจากหัวหน้าพนักงานปลุกเธอให้ตื่นจากภวังค์ นิราโต๊ะสิบสองสั่งของหวานครับ เธอรีบเก็บรูปใส่กระเป๋า ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นในอ่างเล็กหลังครัว ก่อนเดินออกไปด้วยรอยยิ้มที่ฝืนไว้ ขณะเดียวกันลอเรนเปิดซองจดหมายบนโต๊ะ ในนั้นมีเพียงกระดาษหนึ่งใบ ลายมือเรียบง่ายแต่มั่นคง บางความจริงไม่สามารถซ่อนตลอดไป ถ้าคุณยังอยากรู้เรื่องของมะลิให้ตามกลิ่นของความทรงจำ เขานิ่งงัน กระดาษสั่นในมือโดยไม่รู้ตัว ข้อความนั้นไม่ลงชื่อ แต่กลิ่นน้ำหอมจางๆบนกระดาษ เหมือนกับกลิ่นที่ลอยจากนิราตอนเธอเดินผ่าน หัวใจเขาเต้นแรง ความสงสัยผสมความกลัวบางอย่างเริ่มเข้าครอบงำ เขาไม่เข้าใจว่าทำไมข้อความนี้ถึงทำให้มือเย็นเฉียบ มะลิเริ่มง่วงเธอวางหัวลงบนแขนพ่อ เสียงหายใจของลูกเบาและสม่ำเสมอ ในขณะที่ลอเรนยังคงจ้องกระดาษในมือ สายตาเหมือนหลงเข้าไปในเขาวงกตของอดีต ภาพหญิงสาวในวันฝนตกผุดขึ้นในหัว กลิ่นดินเปียกกลิ่นน้ำหอมจางๆและเสียงพูดอ่อนโยนที่เคยกล่าวว่า ทุกคนสมควรได้เริ่มต้นใหม่ ประโยคเดียวที่เขาไม่เคยลืม เขาพึมพำชื่อในใจนิรา นิรากลับมาที่โต๊ะอีกครั้ง ถือถาดของหวานไว้ในมือ แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าทำให้เธอดูสงบนิ่ง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคลื่นอารมณ์ เธอวางของลงเบาๆ พยายามไม่สบตาเขา แต่เสียงของลอเรนดังขึ้นก่อน คุณทำงานที่นี่มานานหรือยัง นิราชะงัก เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ เกือบสองปีค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นล่ะ ก่อนหน้านั้นเธอหยุดคิด ฉันอยู่ต่างจังหวัดค่ะดูแลแม่ที่ป่วย เขาพยักหน้า แต่แววตายังคงจับจ้องไม่ละ เหมือนกำลังค้นหาคำตอบที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียง เสียงดนตรีจากเปียโนเริ่มเล่นเพลงใหม่ ทำนองช้าและเศร้า เหมือนประกอบให้กับบทสนทนาที่ค้างกลางอากาศ นิราเริ่มถอยหลังเล็กน้อย ขอตัวนะคะ เธอหมุนตัวจะเดินออก แต่เสียงของเขาดังตามมาอีกครั้ง กลิ่นน้ำหอมของคุณผมเคยได้กลิ่นนี้เมื่อห้าปีก่อน เท้าของเธอหยุด กล้ามเนื้อทั้งตัวแข็งตึง แต่เธอไม่หันกลับ เพียงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น คืนนั้นฝนตกหนักมาก เขาพูดต่อ คุณยื่นร่มให้ผมจำได้ไหม เสียงหัวใจเธอเต้นแรงจนแทบกลบทุกเสียง เธอหลับตาสูดลมหายใจลึก พยายามไม่ให้เสียงสั่น ฉันจำไม่ได้ค่ะ เธอตอบเบาๆ ก่อนจะรีบเดินหนีออกจากห้องอาหาร ลอเรนนั่งนิ่ง รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นที่มุมปาก แต่ในดวงตามีทั้งความอบอุ่นและความเจ็บปวด เขาเรียกพนักงานมาชำระเงิน อุ้มมะลิที่หลับอยู่ขึ้นในอ้อมแขน และมองไปทางครัวอีกครั้งก่อนจะเดินออก นิรายืนอยู่หลังประตูบานเลื่อน เธอเห็นเขาเดินผ่านกระจกใส เห็นร่างเขาอุ้มลูกสาวไว้แน่นในอ้อมแขน ภาพนั้นทำให้เธอหายใจไม่ออก น้ำตาเริ่มไหล ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะกลัวว่าสักวันทุกอย่างที่เธอพยายามซ่อน จะถูกเปิดเผยจนหมด เมื่อเธอกลับถึงห้องพักเล็กๆด้านหลังร้าน เธอหยิบกล่องไม้เก่าที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงออกมา ภายในกล่องมีรูปถ่ายอีกหลายใบ ทุกใบคือภาพของเด็กทารกในผ้าห่มสีชมพู และภาพชายในชุดสูทดำที่อุ้มเด็กนั้นไว้ด้วยรอยยิ้ม เธอลูบรูปช้าๆเสียงสะอื้นแผ่วเบาหลุดออกมา แม่ขอโทษนะมะลิ แต่เธอก็รีบปิดปากตัวเอง เธอไม่ควรพูดชื่อนั้นออกมาดังๆเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น นิราสะดุ้ง นิรามีคนมารอข้างหน้าเขาบอกว่าจะคืนร่มให้เธอ เธอชะงัก ร่ม ใช่เขาถือร่มสีฟ้าบอกว่าเธอลืมไว้เมื่อห้าปีก่อน หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง มือสั่นขณะจับลูกบิดประตู ทุกก้าวที่เดินไปข้างหน้าเหมือนหนักขึ้น เมื่อถึงประตูหน้า ลอเรนยืนอยู่ตรงนั้น ในมือของเขามีร่มสีฟ้าร่มคันเดียวกับในความทรงจำ เขายกมันขึ้นช้าๆผมคิดว่าคุณคงอยากได้มันคืน นิรามองร่ม แล้วเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ไม่มีคำพูดใดหลุดออกจากปาก มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย คุณรู้ใช่ไหมเสียงของเขาแผ่วเบา เด็กคนนั้นไม่ใช่แค่ลูกของผม น้ำตาเริ่มคลอในดวงตาของเธอ เธอพยายามพูดแต่เสียงขาดหาย ฉันฉันไม่ตั้งใจให้คุณรู้ แต่ผมรู้แล้วเขาพูด และผมอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องซ่อน นิราเงียบ เธอหลบตา สายลมเย็นพัดเข้ามาในห้อง กลิ่นฝนเก่าจากร่มคันนั้นลอยออกมา เหมือนกลิ่นในคืนที่ทุกอย่างเริ่มต้น เพราะตอนนั้น ฉันคิดว่าคุณไม่พร้อม ฉันไม่อยากให้เขาโตขึ้นในโลกของคุณที่เต็มไปด้วยความโดดเดี่ยวและการต่อสู้ ลอเรนหลับตา คำพูดนั้นแทงลึกในใจ เขาเข้าใจทันทีว่าทำไมเธอถึงจากไปโดยไม่บอก นิรามองหน้าเขา แต่เมื่อฉันเห็นมะลิอีกครั้ง ฉันรู้ว่าฉันหนีความจริงไม่พ้นอีกต่อไป ลอเรนค่อยๆวางร่มไว้ข้างตัว ยื่นมือออกไปหาผู้หญิงตรงหน้า ผมก็ไม่อยากหนีอีกแล้วเหมือนกัน สายตาทั้งคู่สบกัน มีทั้งความเจ็บปวดความรักและความกลัว แต่มันคือสายตาของคนสองคนที่เข้าใจว่า บางสิ่งในชีวิตไม่สามารถซ่อนตลอดไป เสียงฝนเริ่มโปรยจากฟ้าอีกครั้ง นิรามองขึ้นเหมือนท้องฟ้ากำลังย้ำเตือนว่าอดีตไม่ใช่สิ่งที่ควรลืม แต่คือสิ่งที่ต้องยอมรับ มะลิเดินออกมาจากหลังรถ เธอตื่นพอดี พ่อพี่นิรา ทั้งสองหันไปมองพร้อมกัน เด็กหญิงยิ้มกว้าง วิ่งมากอดทั้งคู่ไว้แน่น แสงไฟจากหน้าร้านสะท้อนบนพื้นเปียก สามเงาทอดเรียงอยู่ข้างกัน เล็กกลางและใหญ่ เหมือนภาพที่รอวันเติมเต็มมานานแสนนาน เสียงฝนเริ่มตกเบาๆนอกหน้าต่าง ละอองน้ำกระทบกระจกใสของร้านอาหาร ไฟในร้านส่องสะท้อนเป็นประกายราวกับน้ำตาที่ไม่ยอมร่วง นิรายังคงยืนอยู่ตรงนั้น มือหนึ่งจับมือเล็กของมะลิไว้แน่น เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไม่เคยสัมผัสมานาน ลอเรนมองภาพนั้นเงียบๆ หัวใจของชายที่เคยแข็งดั่งหิน กลับอ่อนลงอย่างประหลาด เขาเดินเข้าไปใกล้ หยุดอยู่ตรงหน้าทั้งสองคน เสียงรองเท้าหนังของเขาแตะพื้นเบาๆแต่หนักแน่น นิรา เขาเรียกชื่อเธอเป็นครั้งแรก น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความลังเล ลูกสาวของผมเธอไม่เคยพูดแบบนี้กับใครมาก่อน นิราก้มหน้าลง เธอไม่รู้ว่าควรพูดอะไร เพียงแต่รับรู้ว่าหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดจากอก ขอโทษครับเด็กอาจแค่พูดเล่น เสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่พยายามสงบ มะลิส่ายหน้าแรงๆ ไม่ใช่พูดเล่นหนูชอบเธอจริงๆ เสียงเด็กน้อยใสซื่อเกินกว่าจะโกหก ความเงียบเข้าครอบงำอีกครั้ง ลูกค้าหลายคนเริ่มหันกลับไปสนใจอาหาร แต่สำหรับทั้งสามคนโลกเหมือนหยุดเคลื่อนไหว ลอเรนมองหน้านิราอีกครั้ง เธอมีบางอย่างที่แตกต่างจากผู้หญิงทุกคนที่เขาเคยพบ ไม่มีความโลภ ไม่มีความกลัว มีเพียงความจริงใจที่ส่องผ่านแววตา คุณมีลูกไหม เขาถามช้าๆ นิราส่ายหน้า ไม่มีครับ ฉันดูแลแม่ที่ป่วยอยู่บ้านแม่เป็นทุกอย่างในชีวิตฉัน คำพูดนั้นทำให้มะลิยิ้ม เธอยกมือขึ้นแตะใบหน้านิราเบาๆ หนูอยากให้แม่ของหนูยิ้มแบบนี้บ้าง นิราเม้มปาก น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้น เธอไม่เข้าใจว่าทำไมคำพูดของเด็กน้อยถึงแทงเข้าไปในใจได้ลึกขนาดนี้ ลอเรนยืนนิ่ง เขาหลับตาชั่วครู่ เหมือนกำลังชั่งใจบางอย่าง คุณชื่อนิราใช่ไหม ค่ะ คืนนี้ถ้าคุณสะดวก ผมอยากให้คุณมาทานข้าวกับเราอีกครั้งไม่ใช่ในฐานะพนักงานเสิร์ฟ เสียงรอบข้างเหมือนเงียบลง หัวใจของนิราแทบหยุดเต้น เธอไม่เคยถูกเชิญจากลูกค้าระดับนี้มาก่อน โดยเฉพาะจากชายที่ทั้งร้านพูดถึงด้วยความเกรงใจ เธอพยายามพูดสุภาพ ขอบคุณค่ะแต่ฉันคงไม่สะดวก แต่ก่อนจะพูดจบ มะลิรีบจับมือเธออีกครั้ง หนูอยากเจอเธออีกนะ ความจริงใจของเด็กหญิงชนะทุกเหตุผล นิราพยักหน้าช้าๆได้ค่ะ ค่ำนั้น หลังร้านปิด ฝนยังคงตกพรำๆนิรานั่งอยู่ในรถเมล์สายเดิมที่เธอขึ้นทุกคืน แสงไฟจากถนนทอดยาวบนหน้าต่าง เธอมองออกไปนอกกระจก ภาพของเด็กหญิงในชุดขาวยังวนอยู่ในหัว เธอคิดถึงสายตาของลอเรน สายตาที่ไม่ได้เต็มไปด้วยอำนาจ แต่กลับมีความว่างเปล่าลึกๆเหมือนคนที่เคยสูญเสีย หัวใจเธอเริ่มอ่อนไหว เธอพยายามสลัดความรู้สึกนั้นทิ้ง เพราะเธอรู้ดีว่าคนอย่างเขาอยู่กันคนละโลก แต่ในใจลึกๆเธอรู้ว่าพรุ่งนี้ทุกอย่างคงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วันรุ่งขึ้น ลอเรนกลับมาที่ร้านอีกครั้ง พร้อมกับมะลิที่ดูร่าเริงกว่าทุกวัน พนักงานหลายคนกระซิบกันเบาๆ เพราะไม่เคยเห็นมหาเศรษฐีคนนี้ยิ้มแบบนั้นมาก่อน นิราก้าวเข้ามาในห้องรับรองพิเศษ เธอสวมชุดเรียบง่ายสีฟ้าอ่อน ผมถูกรวบไว้ด้านหลังอย่างเรียบร้อย มะลิรีบวิ่งเข้าไปกอดทันที หนูบอกพ่อแล้วว่าเธอจะมา ลอเรนยิ้มบางๆ ขอบคุณที่มา อาหารจานแล้วจานเล่าถูกนำมาเสิร์ฟ แต่ไม่มีใครแตะต้อง พวกเขาเพียงพูดคุยกัน เรื่องเล็กๆที่แปลกประหลาดแต่กลับอบอุ่น นิราเล่าเรื่องแม่ของเธอ เล่าเรื่องความฝันเล็กๆที่อยากเปิดร้านกาแฟเล็กๆริมถนน มะลิตั้งใจฟังตาโต ลอเรนเงียบแต่มุมปากของเขามีรอยยิ้มจางๆ จนเมื่อมื้ออาหารจบลง เขาหันไปหานิรา ผมไม่รู้ว่าทำไมลูกสาวผมถึงพูดแบบนั้นวันนั้น แต่ผมรู้ว่าเธอพูดจากหัวใจ นิราเงียบ เธอไม่อยากให้คำพูดของเขาเลยเถิด แต่ก็ไม่กล้าปฏิเสธความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้น ผมอยากช่วยคุณเรื่องแม่ถ้าคุณไม่ว่าอะไร เธอส่ายหน้าอย่างสุภาพ ไม่เป็นไรค่ะฉันดูแลแม่ได้ เขายิ้ม ผมชอบที่คุณพูดแบบนั้น หลายสัปดาห์ผ่านไป มะลิยังคงมาที่ร้านเดิมทุกสัปดาห์ และทุกครั้งนิราก็จะอยู่ที่นั่น พวกเขาเริ่มคุ้นเคย เริ่มหัวเราะด้วยกัน เริ่มเล่าเรื่องในอดีตที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย จนวันหนึ่ง แม่ของนิราอาการทรุดหนัก และใครบางคนได้ส่งคนมาช่วยโดยไม่ต้องร้องขอ ลอเรน เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นอีก แต่นิรารู้ดีว่าเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลัง วันนั้นเองเธอเริ่มมองเขาด้วยสายตาใหม่ ไม่ใช่ในฐานะเศรษฐีผู้มีอำนาจ แต่ในฐานะคนที่มีหัวใจ ค่ำสุดท้ายในเรื่องราวนี้ ร้านอาหารปิดไฟเหลือเพียงแสงเทียนบนโต๊ะหนึ่ง นิรานั่งอยู่กับลอเรนและมะลิ เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กหญิงก้องในร้านว่างเปล่า นิรามองเด็กน้อยอย่างอ่อนโยน และเมื่อมะลิเอนหัวลงบนตักเธอเธอก็ลูบผมเบาๆ ลอเรนมองภาพนั้นด้วยสายตาอ่อนโยน ในความเงียบนั้น เขารู้ว่าบางครั้ง ครอบครัวไม่ได้เกิดจากสายเลือด แต่มาจากหัวใจที่เลือกกัน แสงเทียนไหววูบเล็กน้อย แต่ไม่ดับ เหมือนความอบอุ่นที่เพิ่งเริ่มต้นในหัวใจของทั้งสามคน และจากคืนนั้นเป็นต้นมา เรื่องราวของพวกเขาไม่ได้จบ แต่มันเพิ่งเริ่มต้นในรูปแบบใหม่ เรียบง่ายอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหมายของคำว่า บ้าน